สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำเรื่องเศษส่วน เราจะเขียนเศษส่วนแสดงส่วนที่ระบายสีกันค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญมากๆ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมสาระความรู้ดีๆที่คุณครูผึ้งจะมีให้ดูกันเป็นประจำนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ มีภาพมาให้ให้เขียนเศษส่วนแสดงส่วนที่ระบายสี นับส่วนที่ระบายสีค่ะ หนึ่ง ระบายสีหนึ่งส่วนก็คือ เศษหนึ่ง ตัวส่วนนับทั้งหมดทั้งที่ระบายสีและไม่ได้ระบายสี หนึ่ง สอง สาม มีทั้งหมดสามส่วน ก็คือส่วนสามเขียนเป็นเศษส่วนได้ว่าเศษหนึ่งส่วนสาม เขียนเป็นตัวหนังสือ ตัวที่อยู่ทางด้านบนเรียกว่าเศษ ก็คือเศษหนึ่ง ตัวที่อยู่ทางด้านล่างเรียกว่าส่วนก็คือ ส่วนสามเขียนเป็นตัวหนังสือ เศษหนึ่งส่วนสาม ต่อไปนับส่วนที่ระบายสี หนึ่ง สอง ก็ได้ เศษสอง ตัวส่วนนับทั้งหมดทั้งที่ระบายสีและไม่ได้ระบายสี หนึ่ง สอง สาม มีทั้งหมดสามส่วนก็คือ ส่วนสามเขียนเป็นเศษส่วนได้ว่าเศษสอง ส่วนสาม ตัวที่อยู่ทางด้านบนเรียกว่าเศษ ก็คือเศษสอง ตัวที่อยู่ทางด้านล่างเรียกว่าส่วน ก็คือส่วนสามเขียนเป็นตัวหนังสือ เศษสองส่วนสาม ต่อไป นับส่วนที่ระบายสี หนึ่ง สอง สาม ระบายสีสามส่วน ก็คือเศษสาม ต่อไป ตัวส่วนนับทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม ก็คือส่วนสามเขียนเป็นเศษส่วน เศษสามส่วนสาม เขียนเป็นตัวหนังสือ ตัวที่อยู่ทางด้านบนเรียกว่าเศษ ก็คือเศษสาม ตัวที่อยู่ทางด้านล่างเรียกว่าส่วน ก็คือส่วนสามเขียนเป็นตัวหนังสือ เศษสามส่วนสาม อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ
Another time.